อ ยา
เออ หมานเลย
ใช่ค่ะ
ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่พี่น้อง
เออพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
ถึกอยู่เว้ยมือนี่ เออ นี่ก็ตะแลงตะแลง
อุ้ย
โอ้แม่ป้าป้าป้านี่
อู้ปลา
ปลาอิหยัง
นี่นี่
โอ้ยมันไปเบิดแล้ว
โอ้ยมันบางอย่างมันอยู่นี่นี่แม่ อยู่ดี
อันนี้ปลาตัวนั้นก็ไปบัดนี้
ปลาตัวนั้นก็ไปนำกัน
เล็กหน่อยหวานเท่าผม
บ้านเฮาหูเอารถถีบลงมา กลางน้ำพูด
ได้สั่นเด้อ ฟังจาก ก่อนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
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 คือเก่าพี่น้องเอ้ย อี พี ใหม่ <laughs> มาสอนกุ้งคือเก่าอยู่ฝั่งนี่
ลองเบิ่ง
มื้อนี้ขี่เรือพายมา
แม่ตบคือบ่ใส่เกิบลง
น้ำมันขุ่น
ฮะ
ใส่เกิบลงไปโลด
บ่ใส่ก็ได้นะบ่มี
บ่ก็บ่
น้ำมันขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นไวอีหลีพู้ ฝนตกเมื่อวานนี่น้ำก็ขึ้นบับๆเลยก็เลยสิมาลอง สอนเบิ่งกุ้งน้ำเซเบิ่งว่ามันสิมีอยู่บ่ เบิ่งชุดก่อนน้ำมันขึ้นบ่หลายส่ำนี้เนาะ ชุดนี้น้ำมันขึ้นหลายก็เลยว่า น่าจะมีกุ้งมีปลาเนาะก็เลยสิมาสอน พอได้กินเพลพี่น้องถ้ามีก็ดี อ่ะ มากับอีแม่คือเก่า กับเอื้อยนำ
ไป
มากับคนท้อง คนท้อง คนท้องถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ ลงเพื่อน
ได้อยู่บ่ได้ลงไป
มื้อนี้มุ้งใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่า มุ้งตัวนั้นมัน
โอ
มันให้ญ่หลายมุ้งตัวนี้ไคแหน่มันสิน้อยแหน่
เป็นแต่ไม่อีที่เว้ย
มุ้งตัวนี้มันน้อยมันก็สอนกุ้งถูกนี่
อืม
โอ้ถูกมันใช่แน่เนาะ
อืม หมานได้แหละบ่พลาดดอกมื้อนี้แม่เอ้ย เนาะหมานอยู่บ่เอื้อย
มานมานอยากกินกุ้งเท่าไรมื้อแหละ
หมาน เออ
อ้าวเข้ามานี่เข้ามานี่
พาแต่มาบ้านเพิ่นเลยกินก้อยกุ้งเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูกินเพลเด้อพี่น้องเอ้ยหมาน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  นี่
หมานหมาน
อือ ยา
เออหมานเลย
ใช่ค่ะ
ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่พี่น้อง
เออพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
ถึกอยู่เว้ยมือนี่ เออ มีกำลังใจ
ยับเข้ามาพี่ติ
เงี้ยมามา
เออเฮ้ย
เนี่ยระวังมองมันขาดเด้อเห็นเด้เห็นบ่กุ้งพี่น้อง
เออแม่ มองมันขาดนะ
อืม
อ่ะให้อีแม่เราเดือโอ้ยเลยกินก้อยกุ้งเลยแหละ <laughs> เพราะว่าน้ำมันขึ้นไวกว่าเก่านะ มันขึ้นไวเนาะ
เนาะ
มื้อเดียวขึ้นบักได้หลาย
ไว้แห้งอะดี นี่พี่น้องเอ้ยมานมื้อนี้
มันเฮ็ดให้ กุ้งหอยปูปลามันก็ขึ้นมากินหญ้า
เห็นบ่ได้เนาะมุ้งวันนี้มันสอนสำบายแหน่มันคือมุ้งใหญ่พอแต่แม่ไปเลือกอยู่บ้านพู้นมันสิ
กลับไปเนี่ย จุกเอาบ่
อ่ะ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 
ออกเบิดแล้วมันมีแห้วขาด
โอ้
เออนี่
หูขาด
เฮ้ยมาน
พี่น้องเอ้ยมันๆเลย
โอ้
เอ้า ถือนี่ติ
มีกุ้งมีปลาพี่น้อง ผสมกัน
อืมมีกุ้งมีปลา
ได้มันหน่อยก็ปล่อยมัน
มันๆ
ไป
อืม
เอามานมื้อนี้
ส่วนได้ปลาก็หลายเติบที่แม่มันลง
ไปจอนมาดงผีเป็นยัง
ฮะ
ไป
สอนพูดมาลองพี่
ย่างไปผุดมาลงผีเออมาขืนผี
เจ้าสิเหยียบน้ำได้ไหมเจ้าบ่ใส่เกิบ
ย่างไปเทิง
น้ำหมนี่นะ
บ่มีนะ
นี่เด้น้ำหยานี่นี่นี่
<laughs>
นี่หม้อนี่
ถ้าอยู่นี่เด้อมึง
ไป เออจะถ่ายอยู่นี่แหละเดี๋ยวข้อยสิไปสอน
เออ นี่น้อยหมด
เอ้ามันบ่ถึงบ่เด้
เออ
โอ้ยก็มันดึกเอ้ยโอ้สิเอาบาดคักๆ
น้อยสอนเอาค่อยๆไปไหม
สุกเกลือมาพี่
อุ้ยหยา
สุกมาพี่น้อยๆ
น้ำแกะเลยไหม
พี่มา น้ำแก้วแล้วฮะ
น้ำหม
แม่ของเลยไหม
เออน้ำ
อืม
เหยาะเลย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 
โอ้มาสอนหอดฟังเฮ้ย
โอ้ยบ่หก
สั่นลงแห้งๆเนี่ยน้อยๆอู้ทั้งกุ้งทั้งปลา
โอ้ เอา เอาหน้าปกในที่บ้านนี่
สั่นลงแห้งๆเนี่ยที่มันน้อยๆมันไปบ่ได้เอออ่ะ
เอาไปยิ้มเนี่ยนี่ให้เห็นพอก็ยิ้มให้
เอาข้าว
โอ้ยเบ็ดก่อ
โอ้พี่น้องเอ้ยเบ็ดกอมันบ่แม่
อืมก่อนก่อนเอาจ้ะอ่ะ
เบิ่งไปสิ
เอามาใส่โดดนะ
เอาใส่โดะเบ็ด
มันมีแต่ปลาให้
มันเดึกอะจอนตำพังที่ปลามันจะสิบ่มีน้ำมันเย็นกุ้งมันเข้าฝั่ง
อืมแต่ปลาน้อย
โอ้ย
<laughs> เอาไปก็มาอยู่นี่แหละอืมเบิ่งมันสิมันบ่มันพี่น้องเอ้ยสอนกลับบ่ได้พ่อก้อยนี่บ่มื้ออะเด้อืม
ก้อยกินกับผักกระโดนเนาะผักกระโดนบ่มีว่ะเออส่วนเขาหบป้า ได้อยู่บ่
อืมในนี่มีกุ
มองเป็นแปลนน่ะมัน
มีกุ
เด็กกุ้งได้
มีกุ้ง
อืม
เออกุ้งลายตัวนี้
ต้องไปสอนท่าไปทานน่ะเนาะต้องเบิ่งอีก
อือ เอ้าถ่ายกล่องจักถ่ายจั่งใดเฮ้ยบ่เห็นฮอดกุ้งยามใดก็ได้
<laughs> บ่เห็นฮอดกุ้งเหรอ
ว่าแต่แนมทางนอกบ่แนมกล้อง
กุ้ง
แม่อย่าจุ่มหลายติเฮ้ยมันไต่ออกนะฮะหม้องมันขาด
บ่ไต่ดอก
หม้องขาดนั่น
บ่มีนะ
กุ้งมันบ่ได้ไต่ไว้
ไปสอนท่าใหม่เลยพี่น้อง
ไปกันท่าไหมพี่น้องเอ้ยไปท่าข้างหน้าพู้น เดี๋ยวเราพายเรือไป มื้อนี้ขี่เรือพายพี่น้องเอ้ยเรือจักรอีพ่อเรา
อีพ่อเอาเรือจักรไปเนาะ
เออ
ก็ได้ขี่เรือพาย
อืม
เด้ได้ ได้หลายอยู่พี่น้อง
เออแม่ในท่าก็ประกอบ
เฮ้ยหม้องนี่นี่นะแม่หม้องตะกบนี่
เออ
มันสอนได้แล้วค่ะมันแปลน
ใช่มันสิเป็น
มันแปลนนี่หม้องขุดขี้กระเดือนนี่
ลองเบิ่งวะ
ลองเบิ่งหา
ลองก็ลอง
บ่
เอาเรือเขาเลย
อือ ท่าตัวนี้หั้นสอนง่ายอยู่
ตะแลงตะแลง
อู้เป็นตาม่วนเนาะ
กกตะกบเปิดได้เนาะอยู่นี่
กบประกบเนาะ เกิดลายเป็นห่มเลย
ได้
เรือไว้
มันก็ออกไปเทิงพู้น
แนบเขาฟังเอา
เอาขึ้นไปฟัง
ขึ้นเทิงพู้นมั้ง
เออควรสิขึ้นเทิงนั่นแหละ
เอามา
เนี่ยมันปิงจับจ้ะ
ใช่
โอ้โหแม่น
เฮ้ย
ไอ้ไม้
ระวังปีงเด้อ
มันบ่มีหญ้า
นั่น
เอาเฮืออันนั้นน้อยๆเอาเฮืออันแถบเข้ามาจะสี่แล้วก็สอนทางนอกเหือ
บ่มีหยาบ
บ่มีหญ้าแหล้วอยู่นี่
สอนไปสอบไป
ไปเขาเถอะ เอาไว้
พี่นั่นไหม
ฮะ
พี่
แม่ตอตะโกกมันก็สิสั่น
เด้เอาขึ้นมา นี่พอเขาเคยมาเอามา เออ ไปสอน ให้พ่อไหลเกาะได้เนาะแม่ พ่อไหลเกาะได้ มื้อนั้น บ่พอเกาะ
มื้อนั้นบ่ได้พอโต
โอ้ยบ่มีหญ้าก็มี
ได้อยู่แต่บ่หลาย
แต่แต่ปลากุ้งหั้นบ่มี
อันนั้นก็มี
จะก็เอาเหือออกนี่ติ
จุกไปพุ่นติแม่เหือ
สุกข้างล่าง
มัก
มา
อ้าวกูว่าไปขึ้นพู้น
ป้าใหม่มาเป็นเงิม
โอ้มีกุ้งเฮ้ย
ถือกว่าจาก
โอ้
คือคือคืออยู่
คือเฮ้ย
อืม จักกุ้งจักปลา
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
นี่กุ้ง
งามเป็นงาม
อู้งามเป็นงามเฮ้ยมีแต่กุ้งเฮ้ย
เออ เห็นบ่
นี่
เนาะ
กุ้งสวยอยู่
เออ
อืม
เอฟ ซี พี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ
นี่
เห็นอยู่
นี่เนาะ มีแต่กุ้งโอ้สวยอยู่
อ้ำ
อ่ะอ่ะโอ้เต้นไปเลย
อ่ะ
ตึม
นี่
อืม
เออ
กุ้งเฮ้ยนี่เด้มันมีหัวหญ้ามันมีห่ม
มีห่มมันอยู่ในห่ม
ปลามันก็เข้าเออกุ้งมันเข้าห่มเนาะ
โอ้โหไป
หมานหมานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มา
มองหันมันมีหญ้ามีน้ำเลยไหมมอง
ยามันน้ำ
บ่มี
แต่มันมี
เดี๋ยว
นะ
หญ้าอยู่
นี้เอาออกไปเอาออกไปนี่ค่ะ
โอ้ออกไปนี่บ่
เออ
นี่เอา
<laughs> เออเออ <laughs> อ่ะซ้อน เอื้อยพุ่นย่างขึ้นไปเถอะไปเถอะ ตกน้ำปูดุยเด้อ <laughs> มือกล่องตกน้ำเลย
โอ้ย
ตกคนตกน้ำบ่เป็นหยังโทรศัพท์ตกน้ำนี่ติเออ เสียโลดนะฮะ มัน มันจมน้ำมันบ่เสียหรอกแต่ว่าเทื่อบ่จมน้ำได้หายไปเลย
น้ำบ่
มันคือของแล้วมันคือของแล้วแม่
โอ้
เออเออเออ
เออเออเออไปไป
ไปไป โอ้ยน้ำน้ำ
น้ำน้ำ
น้ำหมองนี่มันมีน้ำพอแล้วพอแล้ว
น้ำคืนนี้แหละ คืนนี้แหละ
ก้อนก้อน โอ้โอ้
ขึ้นมาเถิงพี่
<laughs> ต้องกินแซ่บๆได้แหละกุ้งเฮานี่
เออมีแต่กุ้งเฮ้ย
อืมน้องกินบ่ได้ก็ยัง
สวิงก็สิสอนถึกเนาะตักถึกแล้วฮะ
เออตักสวิงหั่นได้
ตักสวิงได้
หม่องหัวโขกเฮาก็ตักแหละ
หากบ่มีสวิง
สวิงเฮามันบ่มี
บ่ได้ซื้อสวิงมาไว้เนาะ
ได้แล้ว
บ่ได้สอน
ไปทางนั้นเลยเนาะจอดเรือไว้นี่เนาะ
อ่ะ เห็นมา
โอ้
โอ้ได้แน่
เดือกเนาะ มันเป็นผักได้หม่องนี้เนาะ
เออมันชัด
อืม มันก็นาน ไปเด้อ โอ้
อู้ โอ้กระปอม นึกว่ากบ
อืม ของไง โอ้ โอ้ยตั๊กแตนติ
ลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย
ตั๊กแตน
เพื่อสิได้กิน
เออแม่จะสอนเขาหันเป็นยัง
บ่ มันยากมันหอโอ้โอ้โอ้ตั๊กแตนตก
บ่
อีบ่
เออ
ภูเขาไปค่ะ
นี่มานี่แหละมองนี่แหละกุ้งลาย อืม
อืม
ออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้กุ้ง
อืม
ออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้โหผมขาเป็นหนาว แก่อันนี้เฮ้ย
ยับมายับเข้ามาตีหน่อยๆเฮ้ยมาเออ
โอ้บาดนี้แฮ่งถือคักโอ้
เอาเออช่วยเขา
จุกเอานะ
โอ้ยมีแต่กุ้งไปเบิดอะ
เบิ่งเขาสิจุก
เฮ็ดแต่กุ้งอยู่ในขี้ดินพี่
กุ้งอยู่ในขี้ดินนะ
พี่บักหลายๆ
เออมันสิมา
ตัวน้อยๆจุกเอาขี้ดินออก
จับเอาจั่งซี้อือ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 อย่างเงี้ยเอาคือหยังนี่อือมันกุ้งอยู่ในขี้ดินก็บักหลาย
กุ้งบ่ตัวใหญ่ปานใดเนาะ
อือ
บ่ค่อยมีตัวใหญ่
อือน้ำบ่มามันบ่เลิกมันอยู่นำแต่พัง
แรนแนนแนนไปแล้ว
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องมาสอนท่านี่
จอดอยู่กกเรือนี่แหละ
เออ
จอดใช้
เสือนี่มันเป็นพังเหรอว่าบ่ส่งนะมันอยู่เป็นพัง
เออ
ปลา
ปลาตัวนั้น
ได้ปลาตัวหนึ่งนี่อยู่อะไรกู
อืม
นี่อยู่เนาะสองสามตัว
อ้าวตั๊กแตนตัวนี้ยังยะเออ
อุ้ย
โอ้แม่ปลาปลาปลาแม่
อู้ปลา
ปลาอิหยัง
นี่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 
โอ้ยมันไปเบิดแล้ว
โอ้ยมันบางอย่างมันอยู่นี่นี่แม่อยู่ดี
อันนี้ปลาตัวนั้นก็ไปบัดนี้
ปลาตัวนั้นก็ไปนำกัน
สุดท้ายบ่ได้อิหยังบ่โต
โอ้ย เบิ่งสิงู
โอ้
ตัวบักใหญ่เจ้านะบอกว่า
ย <laughs>
ท่านไหวไหลมันเนี่ยนะ
จักกูบ่เห็นปลาอิหยัง
เห็นกว่าดินตัวบักใหญ่มาหนึ่ง
ขอเห็นเห็นเป็นโตแล้วเนาะ
บ่
เออ
จักปลาอีหยัง
เออ
บ่ได้พอโตบัดนี้
สุดท้ายบ่ได้พอโตเหลือแต่ตั๊กแตนตัวนี้
ไว้มาหัน เอาตะกแตนตัวใด
เอาหั้นเหลหะอีหมกแก่มันอยู่บ่
เอามาพี่ แม่หักขามันนะเออเอามาไว้กินนี่นะยับขึ้นมาพี่แน่หม้องน้ำมันไหลๆ
มาส่งให้
โอ๊ยน้ำมันไหลขึ้นเหนือพู้น
ว่าไล่เอาป่านี่นี่เนาะ
อือ
เป็นแต่มีปลาใหญ่เออ
มองแล้วบ่
เออ
โอ้
มองดูว่ากันแนว
แห
เออ <laughs> มาไล่เอาปลาในนี่นะมันเขาเหมาะเป็นตะถืออยู่ไรล่ะเนาะแม่
นี่แหละมันจะถือแย่ง
โอ้โอ้ยโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โอ้ยแม่ กูแม่บ้า <laughs> โอ้ยถืออีดีนี่
ถึกถึกถึก
จุกสั่นลงแห้งๆน้อยๆปลา
เนี่ยจะสั่นมาทางนี้
จุกเอาจุกเอา
ให้มัน เออ จักปลาจักกุ้ง
อืมโอ้ยจุก
ถึกเว้ย
หมด เอากันเอา
ไปเลย นี่
อ่ะ
เบิ่งอุ้ยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
กุ้ง
อืม
ปลาอี
ปลาขับคอง
ปลามะ นี่แหละปลาอันนี้แล้วเขาตักสอนถือ
อืม มันไม่ขาดเลย
ปะ
ไปนี่อีกบ่ไหลบ่
ไปหันอีกแล้วก็
ไปพายไปท่าอื่นพี่น้องเอ้ย
ท่าบัดนะคะ
ท่าบัดนะครับผู้
ก่อนก่อนไปหาวัดมันหาไกล
ไกลโพด พายเรือพายตรงแรงตรงแรง
โอ้ยไปหาวัด ถ้าลวงมึงค่ะบ่ถือวะ
หาอาหารเสร็จ
หาดวงมันหนามได้ไหมบ่มีหยัง
มันบ่มีหยา ค่อยๆเถอะ เออ อืม แถวนี้ยังมีดินตม แสดงว่าน้ำบกหลายเติบ
ไปลุ้นลุ้นพี่น้องได้อยู่บ่ หูเฮาก็ขาดปองบักใหญ่มันนึง
เออ
เออ
ถืออยู่บ่ซั่น
สั่นเข้ามาแหน่น้อยๆสั่นเข้ามา
อาจารย์เขามามันสิไปร่องเขา
เพราะว่ามันมันมุ้งเรามันขาดหลายเนาะ
อือ มันก็หลอดพ้นไป
หม้องใดก็มีแต่หม้องขาด
โอ้ กุ้งไปละอันดิ
เห็นบ่
นี่น้อยๆเออ
เออเอ้ามันลอยเข้าฝั่ง อืม สอนกลับคืนบาดหนึ่งก็พอ
อืม
พอกินใช่
จับเอากุ้งเอากุ้งมันไปละ
ลองสอนกลับคืน
สอนกลับอีก
เรียกมันปีนมาทาง
ท่านะคะ
ไก่ใช้หานะครับ
ตัวนี้ท่าเฮือน เฮือนไม่เฒ่า หัวซี นี่กกขาม
ครับบ่ดี
เราตายไปหลายปีละ
ใจ
ตัวนี้ท่าเฮือนเก่าเฮา เฮือนอีแม่
ตอนนี้นะเข้าข้างน้ำ
เฮือนแต่ข้าวโบราณ
เขานี่บ่
กกเผา
เออเขา โอ้ต้องคว้างนะเดี๋ยวอ้ายมัน
อ้าวอินดี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อีนี่ขึ้นมา
โอ้ ขึ้นมาได้เสยเฮ้ยโอ้
โอ้เก่งเดี๋ยววะ
เก่งเลย
เอ้า
เอาเอาสิไปใส่
สิไปใส่อันนั้น สิไปใส่ เอาไปไปก็ไปสิเอ้า
เอาเอาเอาอย่า
เอ้า เอ้า
เอาเลยเอามันขึ้นแน่หน่อย
อืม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  ไปน้อยนะ
เข้าไป เข้าอะไรยังขึ้นมาอยู่
โอ้
อินดี้
โอ้ สิไปใส่อันนั้น
โอ้ยเต็มเบิด
อืมอืม
อืม เอามันออก
อืม เฮ้ย
อินดี้มันมักน้ำเนาะบ่คือเมื่อกี้ปานใด
เออ เดี๋ยวเขาสิไปอันนี้ได้เหมือนพี่น้องเลย
กี้มันบ่ค่อย อาบน้ำปานใด
ต่ออีกท่าหนึ่ง ขั้นท่าสุดท้ายเนี่ยถึงได้เนาะ
ถ้าสุดท้ายพี่น้องขึ้นเมื่อเลย บ่ค่อยถูกพี่น้อง
บาทสุดท้ายพี่น้องเอ้ย คือปลาตองไง นี่ปลาตองน้ำเส
โอ้
เห็นปะ
เอาเอาผงไปเลย
นี่ เนี่ย
ระวังมันโดดลงน้ำ
อืม สุกในที่ร้านนี้
พี่น้องเล่นน้ำเล็กน้อย
เล็กหน่อยหวานเท่าผม
บ้านเฮาหูเอารถถีบลงมา <laughs> กลางน้ำฮู
ได้ทางนี้นั่นแหละ
้
ม่วนแต่ว่าเห็นแหละ
ม่วนแน่นอนตอนยังหน่อยเนาะ
แต่ข้าเจ้ากับผู้ใหญ่กับว่าอยากเล็กหน่อยตกหนักได้ไป
แต่ทางนี้เขาชินได้เลยพี่น้องบ่ได้เขาบ่ได้ย้านน้ำหรอกเนาะ
เออ น้อยๆจังซี่ก็บ่ได้ย้านแต่ว่า
อืมเพราะว่าบ้านเฮาใกล้น้ำ
เอื้อยก็สิเฮ็ดเมนูก้อยเนาะ แม่นตะบ้า
อืม ก้อยสุก
ก้อยสุกเราเอามาคั่วก่อนพี่น้อง กุ้ง
ตัวนี้สิอ๋อ
ก้อยกินเผ็ด แล้วก็ปลานี่จะอ๋อบ่
อืม อู
อู อูหรืออ๋อ
จักอูจักอ๋อ
ปลาใหญ่ก็ได้ตัวหนึ่ง ปลาตอง
ตั๊กแตนก็อ๋อใส่น้ำเนาะ
อืมโอ้อ๋อนี่ได้หลายเฮ้ย เนาะ
อืม
ใส่ผักกะแยงนำแต่ว่านี่ผัก
อืม
โอ้ผักกะแยงครับพี่น้องเห็นบ่ งามอีหลี แช่ใส่น้ำบ่
อืม อีแม่ซื้อมาเอาว่านี่
อืม แม่ซื้อมาบ่
อืม เป็นผักแยงเขาปลูกนะบ่แม่นผักแยงนาจัก
เฮา กะแยงนะอันใด
ซื้อมา บ่ คือสิงามเถอะ
เขาเอามาปลูกเนาะ
แยงเขาปลูก ผักกะแยงนามันสิเป็นอีกแบบหนึ่งใบน้อยๆ
ก้อย ก้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมหน้าตามันก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องแต่เราสิบ่กินดิบเนาะก้อยสุกดีกว่ามันจึงอร่อย
ชิมบ่
ชิมเลย แซ่บบ่ เคยได้กิน บ่ค่อยได้กิน กินอยู่บ่ทางได้กินอยู่ดอกเนาะ อืม
เค็มใช่ไหม
แซ่บพอดี
แม่นบ่
อืม ตัวนี้ก็อ๋อพี่น้องเอ้ย เอ้า อาหารเพลเรา มาเด้อพี่น้องกินข้าวเพลบัดนี้ อาหาร อีแม่เลามาแต่ เพลแน่นะเรากินก่อนนะพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้ง อืม ส่วนใดมีแต่ปลานี่พี่น้องยุบกุ้งเลย อืม ครับ อีแม่เลาอิ่มแล้วบ่
เอ็มไป มาแต่วัด
ไอ้สุกบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ออกมาหน้า หาใหม่ๆ อืม